มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มไก่บ่สับ ปีกกะเบิ่งเอาเพี้ยน่ะ โอ้ย คักบ่ ปีกเป็นปีก รุ่นนี้รุ่นบ่สับ ต้มไก่ ต้มไก่แบบขี้คร้าน เบิ่งเอาโลดครับนี่ ต้มไก่ไทบ้านโคกเครือ บ่สับบ่หยัง โอ้ โอ้ เคยเห็นนี่แหละ โอ้ เคยเห็น ต้มไก่บ่สับ ปีกซี้แกแดอยู่ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน ต้มไก่บ่สับ เบิ่งเอาพุ้นน่ะ ต้มไก่บ่สับเนาะ นะ ต่อนโคโลคิเลอยู่พุ้นน่ะ สักโลกสักลากอยู่
นี่ดู
โอ้ย
เอาเบิ่ง
มันสิปิดหม้อเด้บาดนี้ ปั๊บ